คือน้ำขุ่นแท้ มื้อนี้ก็เอาอาหารมาให้ปลาอีกแล้ว คือน้ำขุ่นแท้ค่ะ น้ำขุ่นจังเลย มีขึ้นมาบ่ มีอยู่ มีอยู่ พุ้นน่ะ เอาอาหารมาให้น้องๆ คือเก่าค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ น้ำขุ่นๆ ลึก 4 เมตรคือเก่าล่ะ พุ้นน่ะ เพิ่นบึบบับบึบบับอยู่ พอบ่หนาวเพิ่นขึ้นอยู่ ถ้าหนาวแล้วเพิ่นบ่ขึ้นเลย น้ำเย็นเจี๊ยบ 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 พุ้นน่ะ เห็นบ่ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ มาให้อาหารน้อง กินอยู่เด้ บึบบับบึบบับอยู่ มีเรื่อยๆ จอกกินแหน โอ้เลยค่ะ จอกแหน น้ำเย็นเพิ่นบ่ขึ้นเลย พุ้นนะ ปลานิลปลาตะเพียนจ้า พุ้นนะ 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 ปลานิลปลาตะเพียน ปลานิลปลาตะเพียนพุ้นน่ะ แม่ไปแล้วเด้อ มั่งมีสีสุข มาเด้อลูกเด้อ